ตัวนี้เป็นโคมไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่น สองร้อย วัตต์ Modi Solar ปรับแสงไฟได้ สาม สีนะครับ โคมไฟรุ่นนี้ส่องสว่างได้นานถึงเช้านะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตความจุ หมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ มีรีโมทควบคุมการทำงานพร้อมฐานรีโมท มีขายึดแผงโซลาร์เซลล์ และอุปกรณ์น็อตและพุก แผงโซลาร์เซลล์โมโนคริสตัลไลน์กำลัง หก โวลต์ สิบสอง วัตต์ให้สายไฟมายาว ห้า เมตร ถ้าเราต่อแผงโซลาร์เซลล์กับตัวโคมไฟเข้าด้วยกัน เขาก็จะเป็นโหมดเปิดปิดออโต้ ในตอนกลางวันถ้าแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จพลังงานหรือว่าโดนแสงแดดหลอดไฟจะดับ กลางคืนไฟติดเองอัตโนมัติตามแสงที่เราปรับไว้นะครับ รุ่นนี้ปรับได้เป็นแสงขาว แสงผสม และแสง warm นะครับ โคมไฟมาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า ทนแดดทนฝนติดตั้งกลางแจ้งได้เลยนะครับ สนใจสินค้ากดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ